ถ่าย
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเจนะคะกำลังจะถึงโรงเจแล้ว
ถ่ายตอนพลิกนะพีทมึงบอก
บอกกลัวโป๊หรอกอารมณ์เนี่ยเด้อ
เอาแล้วปล่อยแล้วแล้วมึงอย่าขยับแล้วมึงพลิกแล้วเว้ยพลิก
<laughs> เอา
รอด้วย
สวัสดีค่ะ ไม่แต่ประตูนี้มันเปิดใช่ไหมล่ะ
ปิดล็อก เขาล็อกหมด
ใช่โรงเจน้ำเยอะ
ก็เหมือนเรา เร็วรีบมาเร็วมาเข้าบ้านนี้ก่อนเร็ว เร็ว
เด็กปิงรีบมาค่ะ แดง ไปไหน หลบหลบ
เราจะขอยืน ในบ้านเพื่อความปลอดภัย
ก็ยังอยู่ที่นี่แหละครับไม่ได้ไปไหน
เรือเล็กเรือเล็ก
ไปไหนอะระวังรถมันน้ำมันแรงอะนี่
ได้ลูกตูดติดจะดีมึงปลอดภัยถ้ามึงตูดไม่ติดมึงไม่ปลอดภัย
จ้าพี่ขวัญ
เดี๋ยวหลบก่อน กินน้ำอะไรไหม
เหมือนท้องใส่ๆนะแม่
ของไว้ข้างหน้าน่ะ
ท้องไว้มาแล้ว
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งไปให้รถไปก่อน
เขาคล้องเขาไม่ได้ล็อกหรอกเหลียง
เอาแม่ดูรถก่อน
เดี๋ยวเราหลบคลื่นกัน
ฟืดมา
อันนี้เข้า
ไม่ได้ล็อก
คล้องไว้ซื่อ
อ่ะเขาไปยัง หรือเขาไม่ได้มาแม่ แล้วมันจอดทำไมอ่ะ
มันกลัวลึก
เฮ้ย มีคิดเนี่ยเอาน้ำเลยเอาเปิดน้ำ
นี่อันนี้โรงเจนะคะ เอาโกเคงมาแล้วเนี่ยแม่
มาไหม
โกเคงเดินมาอยู่ โกเคงหรือโกโคงวะ อาโก อาโกคะ
มานะพวกนั้นเขาก็มากันอยู่นะ โอ้เขาไม่มาเขาไม่มาแล้วเขาขนแค่นั้น
ว้าย แม่ไปดูสิ
ลากออกมาบุ้ง
ลากมันออกมา
บุ้งลากมันออกมาบุ้ง จ๋อ
เขาจอดอยู่ตรงนู้นอะ ล็อกไหมล็อกดิดูดีๆ
เห็นเราก็ขนาดนี้ก้าวมาเอา หมอมาล้างรถ บอจริง
บ๊ายบายอีบุ้งก่อน
บาย
เสียกล็อก
อาโกแล้วอาโกมีกุญแจไหมคะ
ล็อกค่ะ
ล็อกหน้าด้วย
ล้างรถ มาทั้งหมดเลย
มายังคะ
เกาะรั้วเลยเกาะรั้วเลยพี่จ๋ออย่าไปจับให้
คะ อยู่นี่ค่ะ
เขาบอกตาเหรอ
ตาคนที่เฝ้าหรือเปล่าคะโกฮะ
ลุงแกไปกินข้าวนู่นน่ะหน้าเขื่อนนู่นน่ะ
โอ้
ไม่มีเบอร์เลย
ลุงแกไปกินข้าวตรงไหนหน้าเขื่อนนู่น ฮะ หน้าเขื่อน
หน้าเขื่อนหน้าเขื่อน
ไปนานหรือยังอะคะ
เพิ่งไป
ชิบหาย
เฮงบอกเพิ่งไป
บ้านเขาอยู่ตรงไหนไม่รู้บ้านตะลุง
แกไปกินข้าว
ถ่ายรูป
บอกกินข้าวหน้าเขื่อนหรือบอก
ไม่รู้เผื่อบ้านแกจะอยู่ตรงนั้น
หันมาหันมาหันมายายา
บ้านเขาอยู่ตรง
หันมากล้องหน้าดิ
อ๋ออยู่แถวบ้านพี่ตูเต้
แพ้ภาพสดอยู่
เดี๋ยวไปเอา
เอาแล้วไหนเหมือนกับเหมือนไม่ได้ล็อกเลยเนาะ
เอามันมา รถมันมาแม่
ไม่แต่เขาขี่เบาอยู่นะเขาขี่ไม่แรง ถ้าขี่แค่เนี้ย ได้เรารอด
บอกจะเค้ง บ้านตะลุงนะอยู่ตรงหน้าเขื่อนตรงบ้านพี่ตุ๊
บ้านพี่ตุ๊นะเฮียโง่โกโง่อะบอกกันเลย
ตรงบ้านโกโง่น่ะ
มีเบอร์โทรไหม อันหนึ่งมาเลย
ตรงนั้นลึกอย่าเพิ่งเข้า
ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้
ลึกกว่าตรงนี้
ลึกลึกกว่าเยอะตรงนั้นนะ
เอาเหรอมาจากไหน
เรื่องเมื่อวานนี้ท่วม
โอ้ลงแล้วลงแล้วเพราะเมื่อวานนี้ แท่นไหว้นั่นไม่ต้องพูดถึง เอาเบอร์นี้
คิดถึงเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะพี่อัง หนูเข้ามาลงเจอโกระวังน้ำนะคะ
ไม่ยุบสักทีตรงนี้
เดี๋ยวล้ม
นึกถึง
มี เอา
338ส่วนของบีดอะ330
โทรศัพท์อยู่ไหนกันอะ
เหมือนกับเปลี่ยนเป็นย่อยไหมครับหรือว่าเป็นแค่โรงเจกับโรงเจที่ผ่านมา ค่ายจังหวัดเดียวกัน
หน้าบานจ้ะ
โรงเรียนฟ้าเป็น
โทรศัพท์มาดิ เบสโทรศัพท์มาดิ
ครับสมาคมจีน ไอ้ตรงนั้นมาเป็น
ใครอยู่บ้านจะใคร ฮะ ใคร
ที่หนึ่ง
หกไซเลยเอาต้องหกไซเขามาบังหน้า
นั่งเรือนั่งเรือ
มาเล่นจับนกจับนก
อ้วน bye bye แม่ก้อยที bye bye
มันไปกินอีตาลุงแกไปบ้านแกอยู่ตรงหน้าเขื่อนเนี้ย
มาจากอะไรนะมาจากเกาหลีหรือว่าไต้หวันนะ
เบอร์โทร มีเบอร์โทรพี่ตุ๊ก
มันนั่นยังไงมันก็จะมา
หาไม่หนึ่งนะหาไม่หนึ่งนะ มีเบอร์โทรโกโง่ไหมให้ไอ้หนึ่งนะ แล้วให้
ไอ้หนึ่งอะโกโง่ไอ้หนึ่งอะ
โกโง่ วานให้โกโง่ไปบอก
รู้ บอกลุงที่เฝ้าโรงเจน่ะมาเปิดประตูให้หน่อย
สบายสุดเลยนะ ขับเรือสบายสุดเลยนะ
สบายนะสบายสบายนะ
หนึ่งโทรไปหาโกโง่ใช่เปล่า
กลัว
โทรไปใช่เปล่า ว่า อีตาลุงเขาเข้าโรงเจเนี่ยเขากลับไปบ้านเขาแล้วเขากุญแจหน้าโรงเจไป
ไม่เขาไปกินข้าวอยู่บนรถไม่รู้
บ้านเขาอยู่แถวนั้นแหละ
บ้านเขาอยู่แถวนั้นน่ะบ้านเขาอยู่แถวบ้านโกโง่โกโง่รู้จักมั้ยโกโง่
บ้านโกโง่นั่นแหละ เพราะว่า
อยู่แถวบ้านโกโง่
บ้านเขาอยู่แถวนั้น
แล้วเขากินข้าวแถวนั้นน่ะ
แถวนี้ท่วมเลยปัก
ไหน
มีเลยปัก
ไหน
น้ำยังไม่ลดแล้วทีนี้พรุ่งนี้เขามาจาก
สับคัดเอาเลยโอเค สับคัดเอาตั้งแต่นั้นน่ะ
เดี๋ยวมันลดอะต้องระวังต้องเตือนกันเองนะครับต้องระวังเพราะว่าถึงน้ำจะลดนะครับ แต่ว่าความชื้นที่มันสะสมอยู่ในกำแพงมันก็มีอยู่ ต้องระวังไม่ต้อง คัดเอานี่หยุดไปเลยครับ แล้วรอให้แดดมันสาดสักวันสองวันให้ความชื้นหายไม่งั้น
ดู
ดูแน่นอนครับ
กินข้าวเหรอคะโก
ไม่รู้เขา
อาโกกินข้าวเหรอคะ
ยังไม่ได้กินเลยว่าเนี่ยเดินมาไม่เห็นก็เลยเดินมานี่
คุณลุงอยู่
ข้าวก่อนดีกว่าลุงไม่ได้กินข้าวไปช่วยหมวย ล้างบ้านมา
น้ำลงแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้ว
หมดแล้ว
แม่ล้างเสร็จแล้วโอ้โห เสร็จก็ ตั้งแต่หลายชั่วโมงอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปอีกไปกินข้าวก่อนเด้อ
เออ
ค่ะค่ะ
ขี้เกียจรอเว้ย เดี๋ยวลุงเดี๋ยวไอ้หนึ่ง เรียกให้โกโง่ไปเรียกมา
เออ
เดี๋ยวรู้ว่า
บายแล้ว
ไม่มา
ใช่หรือเปล่าวะ
บ่ใช่แกเอาจักรยานไป
เด้อ เดี๋ยวเจอกัน
อะไรคะพี่เทน
ตอนนั้นแหละชุมพรนั่นวิกฤต ท่วม หลายอาทิตย์
โอ้เข้าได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 ้
ล็อกไอ้นี่ไว้เฉย
เรือ
เราอะเข้าไม่ได้
ได้ตะแคง
ได้แม่ตะแคงได้เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเก็บมือถือก่อน
เก็บมือถือก่อน
บีมเอามือถือขึ้นดิเดี๋ยวเผื่อน้ำเข้าเรือ
ได้ยกตะแคงหน่อยนึง
มาทางนี้มาทางนี้
ไม่คนอื่นเขาเข้าไป
อ๋อนี่เขาหลอกเหรอ
ไม่ได้หรอก
เขาหลอกนี่หว่า
ไม่แต่ข้างในมันก็เข้าไม่ได้อยู่ดีอะโก
มันจะพังไม่ได้หรอกบัวเอามือไม่ต้องหรอกเวียนไม่ต้องหรอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
รออยู่นี่ก่อนเดี๋ยวเขาก็มา
จะปีนเข้าไปจะปีนเข้าไป
ประตูใหญ่ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
เลื่อนได้หมด
ประตูใหญ่ไม่ได้ล็อก ประตูใหญ่ก็ไม่ได้ล็อกก็โก
เข้าไปก่อนก็ได้ค่ะ
เขาไม่ล็อก
ก็เดี๋ยวจะ
ลึกลึก ระวังระวังนี่หลุด
เออ
เดี๋ยวนะ บิดปีนไปเกาะอยู่ข้างบนแล้วก็
เออใช่
ขยับออกไป
ใช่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 เอาโทรศัพท์ออกใส่กระเป๋าให้เรียบร้อย
เดี๋ยวบิดปีนมา
เออปีนเกาะไว้ตรงนี้ก่อนลูก
ปุ๊บ
ไอ้บุ้งมาอุ้มมา
อุ้มมาอุ้มลูกไป
โอ้พี่จ๋ออะ ถือไว้ก่อน
แม่ไปตรง
มาหาอีมาโอ้ยมา
แม่ไปจะจับไว้ไงแม่เอาน้องลงอย่ามันแกว่ง
มันไม่แกว่งหรอกเองก็บ้าจังเลยวะ
บัวไหวปะเนี่ย
ยกเองอยู่เนี่ย
กูแม่งตูดเปียกว่ะ
นะว่าแล้ว
เปียกเร็วๆมึงจะปีนมึงก็ปีนไม่ใช่บอกว่ามันเยี่ยวใส่มึงเลย
เออเหมือนฉี่เลยว่ะ ไปมึงแม่จับไปก่อนนะ
เรือมาลอย
เดี๋ยวระวังนี่จะข้ามจะข้ามมานี่ มานี่อ้อมมาทางนี้เดี๋ยวให้แม่เข้าไปก่อน
คืนกลับมาทางนี้ นี่
เดี๋ยวสิมันเป็นไอ้นี่แหลมๆนี่เห็นปะเนี่ย
เออได้
ตัวเองมันจะขึ้น
อ้อมมา
กลัวมันหลุดออกมา
บอกให้ข้ามบอกให้ข้ามกำแพง
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันแดงๆ
อืมไม่ข้ามไม่ข้าม
แม่ช่วยกันจับฝั่งนี้จับมาจับ
ได้ได้เยอะได้เยอะไม่เป็นไรหรอกได้
ยกแล้วมึงเร็วๆ
มันไม่เป็นอย่างนั้นเออมาน้องพกมา โอ้ยเร็วเร็วเร็ว
อีนี่ก็กลัวแต่ไม่ได้ลงเรือ
ถอยหลังไปอีกนิดนึงอ่ะนั่งดีๆอ่ะนั่งตรงๆบีนั่งตรงๆอ่ะ ได้เลยเนี่ย
ยังไม่มีกำหนดค่ะ อยู่โรงเจอ้วน ยังไม่มียัง เดี๋ยวรอดูน้ำอีกทีนึงค่ะ ป้าแจ๋ว อะไร
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะได้ลงไปนั่งป้าไปก่อน
ไปสองมือก่อน
ลุงปอนลุงปอนดูอยู่คุยกับลุงปอนสิ
ลุงปอน
บอกลุงปอน
บอล
ตัดหญ้าเสร็จยังถามลุงปอน
ถามสิ
ขี่เรืออยู่เนี่ย
เป็นไง
ขี่เรืออยู่นี่
โชว์ด้วยโชว์โชว์
เดี๋ยวพายเรือให้ลุงปอนดูหน่อยสิ
พายทำไงพายเรือไง
โอ้โห
น้ำท่วมไม่ได้
น้ำท่วมไม่ได้
ลงดิน
ฮะ
นี่ลงดินนี่นะ
ลงมาอาจารย์ยอดยังขอดูเลย
มึงก็เอาโทรศัพท์มึงถ่ายสิ มึงจะมารออะไรโทรศัพท์กูล่ะ นี่ข้างในนะคะ
นี่คุณนอนสองคนกับยายเปียกหมด ลุกขึ้นมาอะไรวะมันเป็นอะไรวะมันเปียกวะ นอนอยู่อย่างนี้กัน คิดดูพรมแดงพรมแดงปูหมดนี่เรียบร้อยหมด โอ้พอดีเลยบุ้ง
อะไร
ปิงจุดทูบใหญ่เลย
ทูบใหญ่อยู่ไหนอะคะ
ทูบใหญ่ ถ้าปีจังเลย
ทูบใหญ่อยู่ไหนอะโก อ๋อ นี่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 ข้างนี้
ปากอยู่ตรงนี้ นี่ มัน ใหญ่เลยใหญ่เลย
อันนี้ทูบเล็กค่ะ
เออเขาจะเอาทูบไหน
ทูบใหญ่ทูบใหญ่หมด
ทูบสามดอกนี่หรอ
ค่ะ
ประตูน้อย
ล็อกใหญ่
ให้จุดกับเทียนเนี่ยค่ะ
เอา
จุดกับเทียนนะคะจากปิง
เทียนแปะ
ตั้งตรงเลย ตั้งตรงไปเลย เออตั้ง ไม่ จะตั้งตรงเลยตั้งตรงนี้ เออตั้งตรงติดง่าย
ฮัลโหล เออตกลงเปิดประตูเล็กได้แล้ว ต้องไปเรียกแล้ว เออโอเค
โอเค พอแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปแล้ว ไม่รู้ใครดูอยู่ อ้วนบ๊ายบายหน่อยค่ะ
ในกล้อง
บ๊ายบายนะครับไปก่อนนะคะ
โทรศัพท์
อ่ะโทรศัพท์ไปมันในกระเป๋าหลังอ่ะ